สวัสดีครับ วันนี้จะโชว์เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย กดไลค์ด้วย ในช่องมันดังอะนะ นี่ครับดูครับ
ว่าน
นี่ครับคนเล่น
เฟมตะกันนะ
เขาเรียกผมอยู่ครับ
สถานที่ฝึก ฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดของน้องฟางข้างเฮือนนั่น เหยียบแต่เฮือจนอ่อนเงียบๆสเก็ตบอร์ดมันสิได้พ้น สามมือมือยันหักครึ่งนี่แหละ
นี่นะครับเราเล่นให้ดูนะครับ
โอ้แป๊บนึง
ไอเดียไปได้เลยบอกว่า แต่ว่าที่บ้านไม่มีที่เล่น
เอ้ามันไม่ที่เล็ดกันเลยที่แบบ
เออเล่นอยู่วัด
วัด
อยู่วัดเบือนเด็กน้อยเล่น
บ่วัดบ่วัดกับบ้าน
ไปเล่นตรงที่ลานยาย เล่นที่ลานยาย ลานยายตรงนั้น ไปเล่นที่ตรงนั้น วัดปิดก็ไปเล่นตรงนั้น
เฟมทำได้เลย
เชี่ย โคตรมันเลย
ทนได้ทนไปสเก็ตบอร์ดตัวนี้
มีไฟด้วย
ทนได้ทนไปจนอ่อนเงียบๆสเก็ตบอร์ดมัน
ไฟมันกระเบิด
<laughs> รอดบ่รอดก็ลองมือน้องฟางทดสอบสเก็ตบอร์ดมัน มันสิสมราคาบ่
เกือบตาย
อันละเจ็ดร้อยแล้วมันสิทนทนไป
อ่าสองสามว่าเขาน่าจะหากันแล้วค่ะ
เดี๋ยวกันนะ มีไฟบ่เฟม
มี มีอยู่นิดนึงทามตะเบิดละ
แม่นบ่
ใช่ทามมันตะเบิดละ
อ๋อมันเป็นทานได้
เฮ้ยจ๋าเอาขอเลื่อนเร็วๆดิ
มันนะอ่ะเปม
ใส่เอาขอเลื่อนเร็วๆดิ
ไป ฮ่าทำจะเบิดคนน่ะมันขี่มาเลยคนเลย โอ้ย ก่อนทำเลย เป็นยังว่าหอดทำ แม่มาตาตาของตาของเออไปซื้อสก่อน นะ โอเค
เอาแล้วผมอยู่รอดว่ะ
เออ ไปเล่นสิ
ฮะ
ฮะ แวว นี่แหละ
มันเล่นยาก เวลาขึ้นนะมันเสียวๆ
โอ้เป๊ะเป๊ะเป๊ะจำไปเป๊ะ
ไม่จับแล้ว
มันเสียวเลย
ที่เรียกที่เรียกฟ้ากูเห็นน้องสไลด์ลงมาอย่างนี้เลย บอกไปยังว่า โคตรมันเลย วันไหนได้มาเล่นอยากเล่น
อืม เดี๋ยวเกิดลูกเป็น
ล้างให้เราสไลด์
นะทดสอบเบิ่งสเก็ตบอร์ด ว่ามันจะทนส่ำใด ลองเบิ่งดู
ไอ้ไอ้สเก็ตบอร์ดครั้งแรก
น้ำหนักแปดสิบนี่ลองเบิ่งบ่ ขึ้นจนอ่อนเนียบๆ
ฟ้าขอสไลด์หน่อยดิ สไลด์ตรงนั้นน่ะ
เอ้ามันจะมาหอดโคบกี่ปี
เอา
เออ
ขอยีแป๊บ เนี่ยสไลด์ตรงเนี้ย เนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ยเนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ย เจ้าของคลิปเนี่ย มามาได้กัน ตามมาแล้วมามา
อย่าไปเล่น
เร็ว
จะไปสิ
พี่มาเล่นดิ
อะไร
นี่กูจะไปจังสิ
มา
อย่าไปเล่นใส่ดินเด้ มันสิหักของน้องฟางเด้ ของไอ้ฟางเด้
มันไม่หักพ่อมันโทนมากเลย
ใช่แล้วเราคือจะ
รับน้ำหนักห้าตันต่อเล่น
มันสิหักของฟางเด้
แพ้เพิ่ม อีก
ใจคลิปเลยกัน
มึงมีกระบอกอีก สองขา มันจะมี
มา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 
อันนี้คือเจ้าภาพ เจ้าภาพงานวันเกิด
เออแหละแม่บองด้วยค่ะ
เนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ยเนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ย เจ้าของคลิปเนี่ย มามาได้กัน ตามมาแล้วมามา
อย่าไปเล่น
เร็ว
จะไปสิ
พี่มาเล่นดิ
อะไร
นี่กูจะไปจังสิ
อย่าไปเล่นใส่ดินเด้ มันสิหักของน้องฟางเด้ ของไอ้ฟางเด้
มันไม่หักพ่อมันโทนมากเลย
ใช่แล้วเราคือจะ
รับน้ำหนักห้าตันต่อเล่น
มันสิหักของฟางเด้
แพ้เพิ่มอีก
ใจคลิปเลยกัน
มึงมีกระบอกอีก สองขา มันจะมี
มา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 
อันนี้คือเจ้าภาพ เจ้าภาพงานวันเกิด
เออแหละแม่บองด้วยค่ะ